Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi there. Welcome back to English class with me, Teacher Mariam. How are you today? Okay, the next we're going to move our lesson. Let's go. ในวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่อง time preposition นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง time prepositions ก็คือมีคำว่า in, on แล้วก็ at นะคะ เราจะใช้ 3 คำนี้ในการพูดถึงเกี่ยวกับช่วงเวลาต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละคำนี้เราจะใช้ยังไง เรามาดูทีละคำเลยนะคะ คำแรกก็คือคำว่า in คำว่า in นี้เราจะใช้กับเดือนนะคะ month ก็คือเดือน แล้วก็ปี ใช้กับฤดูกาล หรือว่าใช้กับช่วงเวลาของวันนะคะ เรามาดูตัวอย่าง ถ้าเราจะบอกว่าเดือนมีนาคม เราก็จะใช้คำว่า in อยู่ข้างหน้า ก็จะเป็น in March เดือนมีนาคม หรือถ้าเราจะบอกว่าเดือนเมษายน ก็จะกลายเป็น in April นะคะ นักเรียนสังเกตชื่อเดือนนะคะ มันจะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ หรือว่าถ้าเราจะพูดถึงปี อย่างเช่นปีคศ 2019 ภาษาอังกฤษเราก็จะบอกว่า in 2019 ปีคศ 2019 in 2020 ก็คือปีคศ 2020 นั่นเองนะคะ หรือในช่วงเวลาของวัน อย่างเช่นในช่วงเวลาเช้าภาษาอังกฤษเราก็จะบอกว่า in the morning in the morning ถ้าเป็นช่วงเวลาบ่ายเราก็จะพูดว่า in the afternoon in the afternoon ช่วงเวลาเย็น in the evening in the evening คำเหล่านี้เราจะใช้คำว่า in นำหน้านะคะ ต่อไปคำที่สองก็คือคำว่า on นะคะ on เราจะใช้พูดเกี่ยวกับวันหรือว่าวันที่นะคะ days and date อย่างเช่นมาดูตัวอย่างนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าวันที่ 2 เดือนกรกฎาคม เราก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า on ก่อน on July 2nd on July 2nd หรือถ้าวันที่ 30 เดือนสิงหาคมก็จะเป็น on the 30th August on the 30th August หรือถ้าเป็นวันนะคะ วันต่างๆ อย่างเช่นวันจันทร์ วันอังคาร วันศุกร์ก็จะเป็น on Friday on Friday วันจันทร์ก็จะเป็น on Monday on Monday นะคะคำสุดท้ายนะคะคำว่า at นะคะคำว่า at นะคะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราจะพูดเกี่ยวกับการเฉพาะเจาะจงในเวลานั้นๆ อย่างเช่นเวลาของนาฬิกานะคะ เวลาของนาฬิกา on the clock ต่างๆนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าช่วงเวลา 4 โมงเย็น เราก็จะพูดคำว่า at ก่อน แล้วก็ตามด้วยเวลาก็จะกลายเป็น at 4 p.m. at 4 p.m.
At 5 o'clock เวลา 5 นาฬิกา At 6 o'clock เวลา 6 นาฬิกา At half past six นะคะ เวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ อันนี้ก่อนจะพูดถึงเวลาเราจะใช้ at นำหน้าเสมอนะคะ ต่อไปก็เป็น in the day ก็คือเวลาเราจะกล่าวถึงในช่วงเวลาต่างๆของวันอย่างเช่นอะไรบ้างคะ At sunrise ก็คือในเวลาพระอาทิตย์ขึ้น at noon ในตอนเที่ยง at sunset ในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน at bedtime ในเวลานอน at midnight ในเวลาเที่ยงคืนต่างๆ เหล่านี้เราจะใช้ at นำหน้านะคะ และอีกประเภทหนึ่งก็คือถ้าเราจะพูดถึงสัปดาห์นะคะ ก็จะบอกว่า at the weekend ก็คือในวันหยุดสุดสัปดาห์ เราจะใช้คำว่า at นำหน้านะคะ เรามาดูใบงานของเราอาทิตย์นี้นะคะ มีอยู่ 2 ตอนด้วยกันนะคะ ตอนที่ 1 ก็คือให้เรานำคำว่า in on at มาใช้มาเติมไว้ข้างหน้าคำศัพท์ช่วงเวลาต่างๆ เหล่านี้นะคะ ตามที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อที่ 1 ปี อันนี้เป็นปีคศใช่ไหมคะ ปีคศ 1998 นะคะ ก็คือปีถ้าเป็นปีคศเราจะใช้คำว่า in นำหน้านะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคำว่า the evening the evening ก็คือในเวลาตอนเย็นใช่ไหมคะ เราจะใช้คำว่าอะไรดีคะ in on หรือว่า at เมื่อกี้นะคะ เราได้เรียนไปแล้วก็คือถ้าเป็นช่วงเวลาของวันนี้เราจะใช้คำว่า in นะคะ in นักเรียนก็เขียนคำว่า in ไปเลยนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นวันที่ล่ะ อันไหนล่ะ ถ้าเป็นวันที่ อันนี้นะคะ ถ้าเป็นวันที่เราจะใช้คำว่า on นะคะ on วันที่ 25 July นะคะ 25th July the 25th July เราก็เขียนคำว่า on นะคะ ถ้าเป็นวันที่เราจะใช้คำว่า on ส่วนข้างล่างนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็ให้เราเลือกคำว่า in on at เนี่ยนะคะ ในแต่ละข้อมันจะมีคำว่า in on at มาให้เรามาเติมไว้ตรงนี้นะคะ ตรงช่องว่างนี้นะคะ ตรงช่องว่างนี้ ข้างหลังช่องว่างก็จะเป็นคำศัพท์ช่วงเวลาต่างๆนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 I am going to London แล้วก็ September ฉันกำลังจะไปที่ประเทศ ฉันกำลังจะไปที่เมืองลอนดอนในเดือนเมษายน เพราะฉะนั้นเดือนเมษายนเป็นเดือนใช่ไหมคะ เราจะใช้คำว่า in นำหน้า เราก็ต้องเติมคำว่า in แล้วก็เราก็ระบายสีตรงนี้นะคะคำศัพท์ที่เราเลือกเรามาใส่ตรงนี้และระบายสีอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ข้อ 2 จนถึงข้อ 10 ให้นักเรียนทำเองนะคะ มันจะมีคำศัพท์ช่วงเวลาต่างๆกำหนดไว้แล้วนะคะ ก็เหมือนกันกับข้างบนเนี่ยแหละให้นักเรียนเลือกใช้ in on at มาใช้ให้ถูกต้องกับคำที่กำหนดให้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับแบบฝึกวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ If you finish your work ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว don't forget to submit to me in the Line group. อย่าลืมส่งการบ้านมาให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Goodbye, see you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.